สวัสดีค่ะ ไม่กี่วัน 2 วัน วันก่อน แล้ววันเมื่อวาน แล้ววันนี้เห็ดถั่วโตแล้ว ดอกเบ้อเร่อเลย แต่ตรงนี้ดินยังแตกๆอยู่ ก็ต้องรอต่อไปว่า เป็นดินแตกเพราะเห็ดถั่วจะเกิดขึ้นมาหรือเปล่า มันจะเป็นดินนูนๆนะคะ คิดว่าใช่ คิดว่าใช่ค่ะ ตรงนี้ อันนี้คือที่เดิม ที่เดิมหมดรุ่นแล้วค่ะ เมื่อกี้มองเห็นตรงไหนอีกนะ อ๋อ อยู่ตรงนี้ กลัวจะเหยียบอะ อยู่ตรงนี้อีกดอกหนึ่ง เกิดมาน้อยก็ไม่เป็นไรค่ะ ยังดีกว่าเขาไม่เกิดมาให้เห็น นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ ไหนมองอีกสิ ตรงนี้ถ้าเห็ดถั่วดอกไม่โต จะมองไม่เห็นเลยค่ะ ปีนี้เห็ดถั่วรุ่นนี้ออกมาน้อยมาก ไหนไปดูตรงเห็ดถั่วยักษ์ ก็ต้องดูต่อไปอีกเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงสิ้นเดือนนี้แหละค่ะ สิ้นเดือนนี้ถ้าไม่เกิดก็ต้องรอปีหน้า เนี่ยค่ะ เห็ดถั่วยักษ์อยู่ตรงนี้ ไม่มี ไม่มีแล้วค่ะ ไว้จะพามาดูตรงดินแตกๆนะคะ เคยเอาเชื้อเห็ดถั่ว ไม่ใช่เชื้อหรอก เห็ดถั่วที่เก็บไปแล้วดอกมันแก่ ที่เป็นหมวก ถุงเบ้อเริ่มเลย มาทิ้งตรงเนี้ย ไม่มีเกิดขึ้นมาเลยค่ะ รอเห็ดถั่วรุ่นหน้าหนาว ก็ไม่รู้ว่าปีนี้จะเยอะไหม สวยจัง เนี่ยกลุ่มเนี้ย ที่กลุ่มนั้น กลุ่มนี้ตรงนี้อีก อุ้ย ตรงนี้เยอะเลยค่ะ อ๋อ นี่ไง ตรงนี้เยอะเลย พรุ่งนี้ต้องมาดูอีก โอ้ เยอะเลยเมื่อกี้ ดอกโต นี่ตรงนี้เยอะเลยเนี่ยค่ะ เนี่ยตรงนี้กลุ่มใหญ่ แล้วดินแตกๆอีก ตรงนี้อีกนะคะ โอ้ ไม่รู้ว่าที่เหยียบอยู่นี่หรือเปล่า
นี่เป็นหน่อไม้ที่ไปเก็บเมื่อเช้า ไปหักมาเมื่อเช้าค่ะ เป็นรอบสอง รอบที่สามค่ะ เมื่อวานนี้ก็ไปหักมา ยังกินไม่หมดเลย กินไม่ทันค่ะ เก็บมา2ครั้งแล้ว มันกินไม่ทัน ไม่ทันจริงๆ เพราะกินอยู่คนเดียว เห็นอย่างเงี้ยเยอะนะ ส่วนนี้เป็นใบกระเทียม กระเทียมจริงๆนะคะ กระเทียมที่หัวใหญ่ๆ เนี่ยค่ะ เก็บมาเผื่อลูกสั่งส้มตำ ส่วนอันนี้ก็เป็นพลูคาว พลูคาวแดง กำลังเยอะเลย อีกหน่อย นับวันจะเยอะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เยอะแล้วก็จะแตกยอดมาจนหนาวมานั่นแหละค่ะ มีแบบใบลาย เนี่ยค่ะ อันนี้แบบใบลาย นี่แบบใบไม่ลาย ส่วนนั้นก็เป็นเห็ดถั่ว เห็ดถั่วที่แวะไปดูนั่นแหละค่ะ เก็บมาได้3ดอก ส่วนกลุ่มที่เป็นกลุ่มใหญ่อะ พรุ่งนี้ต้องแวะไปดู เพราะโตเร็วมาก อากาศร้อนน่ะ เห็ดถั่วจะโตเร็ว เดี๋ยวจะต้องรีบต้ม ไม่งั้นแล้วดอกเห็ดจะเป็นหมึก มีน้องคนหนึ่ง น้องเขาย้ายกลับเมืองไทยแล้วค่ะ เมื่อก่อนเขาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ น้องเขาบอกว่าเห็ดถั่วถ้าเก็บมาแล้วเราทำความสะอาดไม่ทันเนี่ย ให้ดึงขาออกจากดอกเห็ด มันจะมีวิธีดึงนะคะ คือหมุนๆ ขาเห็ดก็จะหลุดออกจากดอกเห็ด มันจะทำให้ดอกเห็ดแก่ช้าลง เพราะว่าเก็บมาเห็นไหมไม่กี่ชั่วโมง โตแล้วอ่ะ ดูดอกเนี่ยค่ะ โตเลย นี่นะคะ ดูพลูคาวสิ ตอนนี้เป็นสีแดง อีกหน่อย อีก2เดือน ใต้ใบไม่สีแดงแล้วนะคะ จะเป็นสีเขียว แต่นี่ก็คือพลูคาวแดง แบบลายกับแบบไม่ลายค่ะ
จะพามาดูดอกของไม่ใช่ดอกค่ะ ใบ tulip tree แต่ไม่ใช่อันนี้นะคะ คงไม่นานก็มีดอกค่ะ อยากเจอดอก อยากเจอเห็ดโมเรล โดยบังเอิญจังเลย ดูต้นนี้ดีกว่า มีอยู่เกือบ10ต้น นี่ เนี่ยค่ะ tulip tree ใบจะเป็นลักษณะอย่างนี้ หลายคนรู้จัก อีกไม่นานก็ออกดอก ใจไม่อดทนพอที่จะเดินหาเห็ดโมเรล เพราะมันหายากค่ะ เขาบอกว่าลองพยายามเดินหาใต้ต้น tulip tree ไม่เอาหรอกค่ะ เคยเจอปีที่แล้วปีนี้ไปดูแล้วไม่มีเลย จึงไม่อยากไปเดินป่า เพื่อที่จะหาเห็ดโมเรล ใจไม่มีความอดทนพอค่ะ หมอกจางแล้ว ใบเขียวๆใหญ่ๆคือ tulip tree นะคะ ไหนลองไปดูสิเผื่อฟลุกเจอโมเรล ยากที่จะเจอ เพราะเขาเอาเศษไม้มากลบโอ้ถ้าเจอนี่ดีใจจริงๆ จะดีใจมากๆเลยค่ะไม่มีทางที่จะเจอ แต่ก็เดินเผื่อฟลุกเนี่ยตรงจุดเนี้ยถ้าจะมีมันน่าจะเกิดอยู่ตรงจุดนี้ เนี่ยค่ะ ตรงข้างๆเนี่ยไหนลองดูสิไม่มีหรอกค่ะเนี่ย อย่างเงี้ยยิ่งน่าจะมีไม่มีหรอกค่ะ ไม่มี ลองดูไปอย่างนั้นแหละค่ะ เผื่อมีไม่มีแล้ว ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชม ขอบคุณจริงๆ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ